สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับการทัชสกรีนนะครับผมกับตัว Infinix Zero ห้า จี นะครับว่าการทัชสกรีนนะครับมันดีไหม ผมใช้คำตอบคือวันนี้เลยครับผมดูนะครับว่าผมเลื่อนไปครับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์คือทัชดีมาก อันนี้ผมขอชื่นชมในตัว Infinix Zero ห้า จี เลยครับก็คือทัชสกรีนโคตรดีครับอันนี้ก็ผมเลื่อนนะครับผมเห็นไหม คือทัชสกรีนดีมากครับผมผมบอกตรงเลยว่าดีจริงๆครับในการเล่น Facebook เหมือนกันครับสมมติผมจะเล่น Facebook ใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่ามันลื่นไหลจริงๆครับอันนี้ขอชื่นชมเลยครับผมแล้วก็รองรับนะครับผมคลื่น ห้าจี ได้อย่างแบบว่าดีมากเลยครับผมขอชื่นชมนะครับกับการทำ ROM นะครับของตัว เอ็กซ์ โอ เอส นะครับของตัว Infinix นะครับตัว Zero ห้า จี นี่คือทัชดีมากอันนี้ทัชนะครับเห็นไหม ว่าการทัชคือดีมากครับแล้วก็สไลด์หน้าจอต่างๆครับก็คือโอเคมากผมชอบมากครับในการทัชสกรีนของเจ้า Infinix Zero นะครับผม ห้าจี นะคือดีมากครับผมบอกตรงว่าดีจริงๆครับ นี่ นี่ครับ ทัชดีจริงๆนะครับผม เห็นไหมครับว่าการทัชดีจริงๆ อันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการทัชเฉยๆนะครับผมยังไม่ได้รีวิวฉบับเต็มนะ นี่ปึ๊บ นี่ครับทัชดีจริงครับอันนี้ผมขอชื่นชมเลยครับการเล่นเบราว์เซอร์การต่างๆครับ อันนี้ทำผมจะทัชใช่ไหมครับ แล้วก็เล่นเน็ตนะครับตัว แรมกับรอมทำงานได้อย่างดีมากครับผมเล่นเกม อาร์ โอ วี พับ จี Mobile หรือว่าต่างๆก็คือเล่นได้อย่างไหลลื่นแน่นอนครับสมมุตินะครับผมจะเข้าไปนี่เห็นไหมครับว่าการทัชคือดีมากอันนี้ขอชื่นชมเลยครับแบบว่าติดนิ้วดีมากอันนี้เป็นฟิล์มจากโรงงานที่ติดมาให้เรานะครับก็คือสัมผัสหน้าจอคือดีมาก Infinix ยอมรับเลยว่าปรับปรุงการทัชมาจากรุ่นเดิมก็คือผมให้ผ่านเลยครับให้อันดับที่ดีเลยครับผมไม่ใช่แค่พอใช้นะให้ดีอันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับผมพูดตามความเป็นจริงนะครับว่ามันดีจริงนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับการทัชนี่ทัชดีจริงครับอันนี้ผมถ่ายเป็นหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับก็ลองไปปรับเป็นหกสิบเฮิร์ตซ์ดูแต่หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ของจอนี้คือทัชดีมากผมตั้งค่าแบบเป็นเฮิร์ตซ์นี่คือทัชดีมากผมขอชื่นชมเลยครับในการทัชสกรีนของ Infinix คือดีมากหน้าจอถ้าไม่เอาไปใช้ในที่กลางแจ้งครับมันก็โอเคอยู่แต่ถ้าเอามาใช้แบบว่า ในที่แบบมีแสงจ้าๆครับผมก็คือไม่โอเคแต่ถ้าเอาไปที่แบบไม่มีแสงหรือว่าในแบบที่ธรรมดาทั่วไปครับผมโอเคมากทุกอย่างผมว่าราคามันคุ้มค่าคุ้มราคามากครับกับที่เราจ่ายไปนะครับสำหรับนี้ PrePlay ก็จะไปแล้วครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ